จับได้เลขเลขสี่นะ
เอาเลขอะไรเอา เอาของขวัญด้วยเอาของขวัญให้เขาด้วย เลขอะไร
เลขเก้า
เลขหกอยู่โน่นโน่นข้างบนน่ะ
ใครอะ
เลขหกอันนี้
ก็จำได้เหรอ
เออ
ตามันเว้ย
เออ
จับพี่จับ
เอา
อันนี้จับอันนี้เอาออก
ตาหินจับแล้ว
อะไรวะนี่ อย่าโยน
เลขอะไร
เลขสี่
เออเอาเอาเอา เออเอาทิ้งไว้ทิ้งไว้เอาตาใคร ละพรเอา เลขอะไรเลขอะไร อ่ะเอาเลขห้าไหน เออนี่ห้า
ที่หินมาได้เมื่อกี้ดีเลย
ห้าเออ เออเอาใครใคร เอาแม่ แม่เลขอะไรฝนดูของขวัญให้แม่ดิ
ได้เลขหนึ่ง
เอาไปทำไมทำอันนั้นเดียว เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดโอ้ได้ใช้งานไป เอานะโกะตานะโกะ
อย่าได้เลขหนึ่ง
แม่เอาไปไว้ใส่เกงในอะไรได้ เอานะโกะเลขอะไรฝนดูดิ
อย่า
เอาไปไปอะไรเนี่ยแปดมีเหรอ
เออ โน่นโน่นโน่นของพี่เอ๋โน่น
No
เอาตาพี่เอ๋จับแล้ว ปารินมาจับกันลูกเอา
แปดไป
นะโกะให้ปารินจับดิ
พวกช่างทำนะ
นี่นี่มันอยู่นี่ หลานอยู่นี่
จับจับจับ
มาลิน
อันเดียว
อันเดียวเลือกเอาอันเดียว
เอาเดียว
อันเดียว
อันไหนเออเอาเลขอะไร
อย่าได้เลขหนึ่งน่ะ
ทำไมอ่ะ
ปารินได้ของผมแน่เลยว่ะปารินได้ของผมว่ะ
สอง
สอง
เอาเลขสองไงอันไหน สองอยู่ข้างล่างสองอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ๋อเลขใช่ใช่
สองข้างล่าง
ปาลินได้ของกาลเกต
เออ เอา ตาใครล่ะ
เดี๋ยวได้
นักคมใช่ไหม
นี่
ของนักคมใช่ไหม
ไก่เกตมันเอามาให้น้าใช่ไหม
เอออ่ะ
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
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 เออหนึ่งเนี่ย หนึ่งอันไหน
อะไรนะ
เออหนึ่ง
เออ มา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 
ไอ้ต้นไอ้ต้นมันเอาอะไรมาวะ เอาเบอร์สามเอาเอา ของขวัญ
ไม่รู้
เอาเอาเอาครบกันหมดทุกคนแล้ว
น้องลิ้นน่ะอะไรก็